สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นเช้าวันใหม่ ของวันเสาร์นะคะ ไปทานข้าว ไปทานอาหารเช้ามาแล้วนะคะ ไม่ได้ทาน วันนี้ไม่ได้ทานอาหารเช้าคนเดียวนะคะ มีคนมาทานเป็นเพื่อน แล้วเราก็ไปทานด้านข้างนอกกันด้วย ดูเพื่อน
Hvem skal følge med?
<laughs> ยูทูบ ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถกลับบ้านกันนะคะ มาทานข้าวเช้าด้านนอกกันค่ะ ร้านอาหาร ที่นี่เขาจะมีคล้ายๆ ว่า เหมือนคันบ้านเฮาก็สิเอิ้นกาแฟเนาะค่ะเนาะ ร้านกาแฟตอนเช้าเขาจะมีอาหารเช้าให้เรา ขนมปังให้เราได้ซื้อกินด้วยนะคะ ขากลับก็เลยทำคลิปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มีการบ้านส่งพี่ยูของเรานะคะ ใช่ไหม
Vent litt, da.
Lyd.
Lyd?
Ja, kan du skrue af?
Lyd?
Ja, jeg vil ikke have musik. Ja, tak. <laughs> Fordi kan til der ikke godkende musik, som jeg spiller. ดูตรงนี้ นี่ เก็บไว้เห็นเขียวๆ นี่คือมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเขาเจ้าปลูกมันนะคะเนาะ ด้านนี้ ชมวิวสองข้างทางกันไปด้วยนะกันนะคะ อันนี้ก็คือมันฝรั่งเหมือนกันค่ะ แสดงว่าปีนี้ก็เขาปลูกมันฝรั่งกันเต็มเลยเนี่ย แถวนี้คือมันฝรั่งหมดเลยนะคะเนาะ ท้องฟ้าสวยนะคะ ท้องฟ้าเป็นท้องฟ้าสีคราม มีเมฆปกคลุมไปด้วยนะคะ อันนี้ก็บ้านเฮาก็สิเอิ้นฟาร์มเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มที่อยู่ติดถนนเลย เห็นคนปั่นจักรยานนะคะเมื่อกี้ Skat, den her, den, hvad de planter der?
Hva slags plante?
Ja.
Den lilla?
Kanskje de laver
Olje?
Olie, der, hvad den heter?
Jeg vet ikke.
Nej.
Rips eller raps?
Jeg tror ikke, at raps. ที่เห็นป้ายอยู่นี่ อันนี้คือป้ายแสดงว่าด้านในมีสวนสตรอเบอรี่นะคะ ที่คนสามารถเข้าไปซื้อได้ เพราะว่าเขาทำป้ายไว้ด้านนี้ ให้ทุกคนรู้ว่า ถ้าใครอยากได้สตรอเบอรี่ก็ขับเข้าไปได้นะคะ ไปซื้อนะคะเนาะ ค่ะ ทุกคนนะคะ ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆ ไลค์ ขอบคุณทุกๆ การติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ Thank you for watching. Thank you so much for support my channel. See you next video. บ๊ายบายนะคะ